ทำไม Blox Fruits ถึงยังมีคนเล่นอยู่ ซึ่งตรงนี้นะครับผมมองว่าเกมเนี่ยมันเป็นเกมแนว พี วี พี นะ มันก็จะมีพวก พี วี พี อะไรเงี้ยครับ ให้เราล่าค่าหัวอะไรกันอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนผมก็ยังเล่นอยู่ทุกวันนะครับ แต่ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เล่นละ สมัยก่อนนะครับผมกลับมาบ้านเนี่ยผมก็จะกลับมาเล่น Blox Fruits นะ แล้วก็ พี วี พี ไปเรื่อยเปื่อยครับ ส่วนตัวผมในตอนนั้นก็ไม่เบื่อเลยนะครับ เล่นได้ทั้งวันเลย แต่ตอนนี้ผมก็มีหลายอย่างให้ต้องทำครับ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นแล้ว อันดับแรกนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับว่าทำไมทุกคนถึงยังเล่น Blox Fruits กันอยู่ เกม Blox Fruits เนี่ยที่ยังคงดึงดูดผู้เล่นได้หลายคนเนี่ยเนื่องจากเหตุผลหลายปัจจัยครับที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบการพัฒนาต่อเนื่อง และประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครครับ ซึ่งประกอบด้วยปัจจัยหลักๆ ประมาณนี้ครับ อันดับแรกครับการอัปเดตและคอนเทนต์ที่แปลกใหม่ครับที่พัฒนา Blox Fruits เนี่ยมีการอัปเดตเนื้อหาใหม่อยู่ตลอดเวลา เช่น พวกผลไม้ปีศาจ ดาบ ทักษะพิเศษต่างๆ รวมถึงบอสและภารกิจต่างๆครับ การอัปเดตที่ต่อเนื่องช่วยผู้เล่นรู้สึกว่ามีอะไรใหม่ๆ ให้ค้นหาและท้าทายเสมอครับทำให้ผู้เล่นกลับมาเล่นใหม่เรื่อยๆ เมื่ออัปเดต ปัจจัยที่ สอง ระบบการเล่นเกมที่หลากหลาย และท้าทาย ตัวเกมมีระบบเลเวลที่ช่วยผู้เล่นใหม่ครับ ให้พัฒนาตัวละครเลเวลเพื่อให้เก่งขึ้น อีกทั้งยังมีระบบพลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจที่แต่ละชนิดจะมีคุณสมบัติและความสามารถที่แตกต่างกันทำให้เกิดความหลากหลายในการเล่น ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นสไตล์ที่ตนเองชอบได้ครับ เช่นการต่อสู้ระยะประชิด การใช้ดาบ การใช้ผล หรือการคอมโบแม่งทั้ง สาม อันเลย เราก็สามารถออกแบบคอมโบของเราเองได้ครับ ปัจจัยที่ สาม ครับ แรงบันดาลใจจาก one piece แน่นอนล่ะ ทุกคนคงรู้อยู่แล้วแหละครับว่า Blox Fruits เนี่ยก็คือได้แรงบันดาลใจมาจาก one piece เกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจจาก one piece ซึ่ง one piece เนี่ยก็เป็นอนิเมะที่ยอดนิยมและมีฐานแฟนคลับอยู่มากมายทั่วโลกอยู่แล้วครับ เนื้อหาใน Blox Fruits ก็มีการอ้างอิงมาจากสถานที่ตัวละคร และผลไม้ปีศาจจาก one piece ทำให้แฟนคลับ one piece เนี่ยอาจจะหลงเข้ามาเล่นและติดใจขึ้นมานั่นเองครับทำให้ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่แบบเดียวกับในอนิเมะการเล่นแบบผู้เล่นหลายคน Blox Fruits เนี่ยเป็นเกมที่เน้นเล่นหลายคนครับทำให้ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมทีมกันเพื่อทำภารกิจผจญภัยหรือ พี วี พี ต่างๆ สู้กับบอสเจ้าทะเลสู้กับนู่นสู้กับนี่เต็มไปหมดเลยครับ อีกทั้งยังมีระบบ พี วี พี ที่ทำให้เกิดการแข่งขันและการต่อสู้ที่ท้าทาย ระหว่างผู้เล่น ซึ่งช่วยเกมสนุกและท้าทายมากยิ่งขึ้น โดยเราก็จะเห็นเรื่อยๆนะครับกับคนที่สอนคอมโบต่างๆ นานา คนที่ทำคลิป พี วี พี อย่างเช่นคลิปหมอแจ็คนะครับ ก็คือคลิปโลกเอ๋ออันนี้ก็สาย พี วี พี อะไรอย่างนี้เหมือนกันครับทำให้หลายๆ คนเนี่ยไม่เบื่อและติดใจการ พี วี พี ของเกมนี้ครับ ปัจจัยที่ ห้า ครับ ชุมชนที่แข็งแกร่ง เกมเนี่ยมีชุมชนผู้เล่นที่เข้มแข็งทั้งบนแพลตฟอร์ม Roblox และในโซเชียลมีเดียที่ทุกคนดูอยู่อย่างเช่น YouTube Discord Facebook TikTok หรือกลุ่ม Roblox ต่างๆ ครับ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิค หรือพูดคุยต่างๆ นานา แม้กระทั่งการอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆ และนี่ทำให้สร้างบรรยากาศการเล่นที่ดีทำให้ทุกคนสนุกไปกับมันครับ ด้วยการผสมผสานของปัจจัยเหล่านี้ครับ Blox Fruits สามารถคงผู้เล่นไว้ได้ และสร้างประสบการณ์ที่ท้าทายและสนุกสนานครับ ทุกคนอาจจะมองว่ามันน่าเบื่อจริงนะครับ แต่สำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่ๆ เขาอาจจะสนุกกับมันก็ได้ ในระบบ พี วี พี ในระบบต่างๆ นานาครับ ซึ่งเขาอาจจะทำมาตั้งแต่ สองพันสิบเก้า แล้ว แต่มันก็ยังดูดีอยู่ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับ